เธอเป็นท่านแรกนะเจ้า
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกาศผลผู้เข้ารอบ 20 คนค่ะ
หมายเลขแรกที่จะเข้าไปลุ้นมงกุฎนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ได้แก่หมายเลข 49 ค่ะ ทิพย์สุดาอูร่องนะคะ cover เป็นอเล็กซานดราแฮงกีค่ะ ค่ะ หมายเลขต่อเป็ดค่ะ อัจฉริกรนะเจ้า พรหมเหมอักษรนะเจ้า หมายเลขต่อไปเจ้า
หมายเลข 28 ค่ะ
สุวิชา วิชาคุณนะเจ้า และคนที่จะได้เข้าไปลุ้นแหมนะเจ้า หมายเลข2เจ้า นรินทร์ สิงห์แก้วฟูนะเจ้า หมายเลขต่อไปเจ้าที่จะลุ้น หมายเลข22เจ้า เบญญาภานะเจ้ามานพนะเจ้า หมายเลขต่อไปเจ้าหมายเลข
หมายเลข 33 ค่ะ เรยาอมราพร
ตามมาติดๆเลยนะเจ้ากับหมายเลข51ค่ะ หมายเลข51ค่ะ สิริชาดา รังสรรค์นะเจ้า ตามมาติดๆเจ้า
หมายเลขต่อไปหมายเลข 32 ค่ะ ภัทราพรเนื้ออ่อนค่ะ
และเธอก็ตวยมาติดๆกับหมายเลข3เจ้าลูซี่กระเทยดงค่ะ
ท่านต่อไปหมายเลข 43 ค่ะ กันนิชากลางใจ
หมายเลขต่อไปนะเจ้าหมายเลข46ค่ะ สุดารัตน์ ประภัยรัตน์นะเจ้า หมายเลขต่อไปเจ้า
หมายเลขต่อไปหมายเลข38ค่ะ
39
อ๋อขอโทษด้วยนะคะหมายเลข39ค่ะ39นะคะ
พันธกิจสุวรรณปกรณ์นะเจ้า
38ไม่ใช่นะคะ39ค่ะ
หมายเลขต่อไปเจ้า หมายเลข12เจ้า กิตติวิทย์แก้วคำมาเจ้า หมายเลขต่อไปเจ้า ตามติดๆเลยนะเจ้ากับหมายเลข34ค่ะ ชาลิตานะเจ้าหว่องนะเจ้า และขาเธอมาได้เจ้า หมายเลข23ค่ะ หมายเลข23ภูสิสานะเจ้า ชมดวงค่ะ ตามมาติดๆกับหมายเลข9ค่ะ สุพิรัตน์ กันทาทันนะเจ้า ขาดเธอมาได้นะเจ้าเพราะหมายเลขนี้เปิ้นมากับด็อกเตอร์นะเจ้าหมายเลข25นาตาเลีย เพลียแคมค่ะ และตามมาแห่งหนึ่งหมายเลขนะเจ้ากับหมายเลข19ค่ะ ณัชริภา ตันติกุลนะเจ้า ตามมาแห่งหนึ่งหมายเลขเจ้าหมายเลข37ค่ะ ณัฐนพรบูรณชีวิไลนะเจ้า เหลือแหมตัวแหมหนึ่งใบเท่านั้นนะเจ้าหมายเลขอย่างดีเจ้า หมายเลข47ค่ะ ณัฐพร นะเจ้า ณัฐพัฒน์ขอไปเจ้า ครบแล้วเจ้า
ขอเสียงปรบมือกับผู้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญผู้ที่ไม่ผ่านการคัดเลือก 20 คนเข้าพักผ่อนหลังเวทีนะคะ
แม่นเจ้านี่คือโฉมหน้าที่นางงาม 20 คนสุดท้ายนะเจ้าที่จะไปชิงมงกุฎนะเจ้าในรอบต่อไป
เจ้า ซึ่งรวมทั้งผู้ที่มีคะแนนเท่ากัน แล้วก็ตำแหน่งขวัญใจประชาชนได้เข้ามารอบนี้นะคะ
แม่นละเจ้าสุดยอดมากเลย เพราะว่าการฝ่าฟันมงกุฎนี่โอ้โหตั้งแต่
เจ้า
รอบแรกเลย
ขอเสียงปรบมือกับ 20 คนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สุดยอดค่ะ
แล้วก็ ให้กับ 20 คนเข้าไปพักผ่อนด้านหลังเวทีด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ